สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาเบิ่งกันสาดที่สมบูรณ์แบบแล้วเนาะค่ะเนาะ พ่อบ้านเพิ่นเฮ็ดเองค่ะบ่ได้จ้างช่างจ้ะ มาเบิ่งกันสาดพร้อมๆกันได้จ้าตอนที่มันเสร็จเรียบร้อยแล้วว่างามขนาดใด จ้าข้างบน จ้ะ น้ำก็สิบ่ รั่วไหลอีกแล้วเนาะจ้ะ มาเบิ่งรอบๆกันได้จ้า โอ้งามอยู่จ้ะ ฝีมือพ่อบ้านใช้ได้อยู่จ้ะเพิ่นก็เป็นช่างมานิดหน่อยจ้ะแต่ว่าก็บ่เก่งดอกจ้ะแต่ว่าเพิ่นก็ สามารถเฮ็ดอ่าซ่อมแซมบำรุงอยู่บ้านได้จ้ะสบายบ่ต้อง จ้างช่างทางอื่น เป็นไดจ้ะพี่น้องผ่านบ่จ้า อ่ะนี่ล่ะจ้าพ่อบ้านเอาเพิ่นสิอธิบายอิหยังให้ฟัง เป็นจั่งใดเนาะใช้งบประมาณหมดหลายปานใดเนาะพ่อบ้าน
ประมาณ ราคาเหล็กนี่ ค่าเหล็กนี่ สองพันสาม ค่าเหล็กสองพันสามค่าแผ่นนี่ เบ็ดเสร็จก็อยู่ประมาณ ประมาณห้าพันครับ ห้าพัน บอกง่ายรวมเบิดอีกครับเครื่องค่าแห้งค่าไฟค่าทุกอย่างก็งบหมื่นหนึ่งไป
อืม
งบหมื่นหนึ่ง
จ้ะอันนี้
ว่า
ทั้งหมดนี่เพิ่นก็เฮ็ดเอง
ว่าเขาจ้างสั่งมันก็จะอยู่ประมาณสองหมื่นกว่าละผมว่า
โอ้
ว่าสร้างเขากับบวกนั่นบวกนี่บวกเหล็กบวกค่าแห้งค่าเขา จ้างหลายก็บ่ไหวครับ
อืม
เฮ็ดได้ได้เฮ็ดได้เขาก็เฮ็ดอ้าวประหยัดเขาใช้เวลาจักหน่อย อ้าวบ่งามเขาก็ตีได้บ่ว่าเพราะว่าเขาเจ้าของเฮ็ดคันสร้างเฮ็ดบ่ดีแน่เขาก็ตีเขาดิ นี่ก็สิว่าเบิ่งว่า แก้ไขหม่องใดหม่องใดมีช่องว่างช่องโหว่เขาก็มาเบิ่งไว้ ไว้แก้ไขยามว่างอีกเพราะว่าช่วงนี้ฝนบ่ตกแล้ว
งามบ่ค่ะพี่น้อง <laughs> ฝีมือทำเองค่ะบ่ได้จ้างช่างนี่ก็ฝีมือของเราหมดเลยจ้ะ นี่ค่ะอันนี้ก็เป็นโรงรถค่ะ โรงรถ
นี่ก็เฮ็ดใหม่ล่าสุดนี่ละ
อันนี้ใหม่ล่าสุดเลย
นี่เฮ็ดใหม่ๆเฮ็ดแล้วเมื่อวานนี่ เกือบตายเฮ็ดอยู่ผู้เดียวดึงเอาเสียกดึงขึ้นดึงลง
ลดต้นทุนหลายคักอยู่เด้เนาะ
ลดแล้วลดเป็นหมื่น
ลดเป็นหมื่นว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า
เป็นหมื่นพุ่นละ จากสองหมื่นเท่ากับเหลืออยู่หมื่นหนึ่ง เขาเฮ็ดเองว่า เขาจ้างเขาก็ธรรมดาแหละครับเขา มักจ้าง แต่เป็นคนมักเฮ็ดมักสร้างมักแปลงนะ
<laughs> นี่จ้ะข้างบนข้างบนเป็นพื้นเก่า
เก่านี่มาใส่ไม้ตะกี้มันเป็นแสลม
ใส่ไหม
แสลมบังแดด เลย
รวมๆแล้วก็งามใส่ได้เนาะค่ะเนาะ
นี่ก็ปรับปรุงเอาเบิดล่ะเฮียนเดี๋ยวฟังให้เป็นตาอยู่ จ้างเขาก็บ่ไหวแค่ จ้างสร้างซุมื้อ
ค่ะชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้นำแหน่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า